สวัสดีครับ ผม Marvin Gamer นะครับ ในวันนี้ผมก็อยู่ใน Roblox ใน map ที่ชื่อว่า Retail Tycoon 2 อีกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ร้านของผมเนี่ยนะ มันใหญ่ขึ้นกว่า คราวที่แล้วเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ได้แบบ พัฒนาให้ร้านผมมัน กว้างขึ้นนะครับ แล้วก็มีของหลากหลายชนิดมากยิ่งขึ้นนะ แล้วก็ บางส่วนก็ทยอยขึ้นไปทำชั้น2แล้วนะครับ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะ ตอนแรกนะ แล้วผมก็ได้เข้ามาเล่น แล้วก็ได้ทำร้านให้ใหญ่กว่าเดิมได้เป็นจนเป็นประมาณนี้แหละ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาคืออะไรรู้ไหมครับ ก็คือเครื่องเกมคอนโซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ เครื่องวิดีโอเกม แล้วก็มี kitchenware นะครับ เครื่องครัวนะ แล้วก็นี่ครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นของขายดีกำไรเยอะมาก ซื้อมา 18 เหรียญแต่ขายได้ 40 เหรียญ กำไรนี่แบบ โอ้โห เยอะเยอะ แบบเกินเท่าตัวเลยนะครับกำไรเลยนะ อันนี้ก็ขายดีเลย นะครับ ของที่เพิ่มเข้ามาก็มี ประมาณนี้ลืมอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็ขายได้พอประมาณ อันนี้ก็จะเป็น พวกเขาเรียกอะไร พวกอาหารขนมอบนะครับ พวกขนมปังเบเกอรี่อะไร ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยเนาะ ทำ2ชั้นเท่านี้แล้วมันไม่พอนะ ผมก็ค่อยซื้อที่เพิ่มทีหลัง เพราะว่าที่มันก็ผมคิดว่ายังไม่ควรซื้อ นะ นี่ตอนนี้ผมก็มีแคชเชียร์2คน restocker 2คน แล้วก็นี่เราสามารถจ้าง คนส่งของได้ด้วยนะครับ นี่นะ คนส่งของของเรา ไม่ใช่ดิ ก็คือคนขับรถ คือเกมเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเราซื้อของปุ๊บ กดซื้อปุ๊บของมันจะวิ่งเข้ารถเลยใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันจะยังไม่เข้ารถนะ เวลาเราเอารถไปจอดนะ คือบางทีเรากดซื้อจากตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ค่อยขับไปเอาที่ร้านนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้สั่งอะไรไปนะครับ ไอ้ตรงร้านขายส่งของที่มันรอให้เราไปเอาก็ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะสั่งเสื้อผ้านะ เอามาเยอะๆเลยดีกว่า เพราะเสื้อผ้านี่ก็ขายดี แต่คิดว่าจะเพิ่มราวด้วยนะครับ ราวเสื้อผ้าเลยเนาะ คิดว่าจะเพิ่ม อันนี้ก็เอามาเยอะๆ ผักผลไม้ขายดีครับ ผมแนะนำให้เอามาเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนอะไรหมดอีก Kitchenware อุปกรณ์สียังไม่หมด งั้นผมเอาเป็นKitchenware มา โอ้ย ตังค์ไม่พอแฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหมของเล่น ของเล่นเอามานี่ โอเค 40 อัน คิดว่าลูกน้องผมต้องวิ่งไป2เที่ยวนะ เพราะว่า รถผมมันได้แค่900แต่สั่งไปตั้ง 1,020 ลิตร แต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้แบบชอบเอาของมาสต็อกไว้เยอะๆนะ ก็คือพอหมดก็ค่อยสั่งมาหรือเหลือน้อยค่อยสั่งมานะครับ ผมก็เลยยังไม่จำเป็นต้องเพิ่มไอ้ ตัวนี้เข้าไปนะ นี่นะ ที่เอาไว้เก็บของเพิ่มเติมนะครับ ผมบอกก่อนว่าแผ่นหลังคาเนี้ยก็ คนมันเดินไม่ได้นะ พวก NPC นะครับ ผมก็เลยต้องเอาอันนี้มาปูแทนที่เลยนะครับ ปูทับไปเลยนะ ไม่ต้องเอาอันเดิมออกเกมนี้แล้วระบบก็ทำมาดีนะครับ เวลาเราปูทับไปเนี่ย เราจะได้เงินเพิ่ม10 บาท ก็คือเปรียบเหมือนเราขายหลังคาเดิมทิ้งนะครับ แล้วมันก็จะหักเราไปอีก 40 เป็นค่า หลังค่าพื้นนะครับ โอเค ลูกน้องมาไปเอาแล้ว เดี๋ยวนี้มันไปไวมากเลย เพราะว่า ผมก็จ้างมันมานานแล้วนะครับ ผมแนะนำนะว่าถ้าใครที่คิดแบบอยากจะขายของไปด้วยขยายร้านไปด้วย แนะนำว่าอย่าจ้าง manager เด็ดขาด manager เนี่ยมันมีหน้าที่อะไร คือมันจะคอยสั่งของเอามาสต็อก เอามาเก็บไว้ ที่ร้านเราเนี่ย เพื่อเตรียมวางจำหน่ายเนี่ยอยู่เรื่อยๆนะครับ คือเราไม่ต้องมานั่งกดซื้อเองเลยนะ มันก็เลยจะแบบสั่งอยู่เรื่อยๆ บางทีสั่งไปสั่งมานะครับ สั่งของเสร็จเงินเหลือนิดนึง แล้วสักพักมันหักค่าแรงลูกน้องไป เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เงินติดลบครับ ก็เลยแนะนำว่า กดซื้อเองดีกว่านะครับ คนนี้ซื้ออะไร โอ้ย คนนี้ได้สี2กระป๋อง แต่ไม่ได้ปั๊มลม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ร้านผมก็ จะเป็นแบบร้านขี้ก้างนะ <chuckles> ร้านขี้ก้างอะ ไอ้นั้นเขาก็ร้านนั้นเขาเน้นจกเป็นหลักนะครับ ที่จอดรถผมก็ได้เพิ่มเป็น กี่ที่จอดแล้วเนี่ย ไม่ได้นับเลย นี่แล้วก็เพิ่มdecoration นะครับ พวก ต้นไม้เสาอะไรแบบนี้นะ คือข้อดีของการแบบสั่งแบบนี้คืออะไรรู้ไหม คือมันจ้างลูกน้องได้แต่เพราะเขาเพิ่มลูกน้องขับรถเข้ามานะ เราก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องไปเอาเองนะครับ แล้วก็เราสั่งค้างไว้ก่อนได้นะ โอเค มันกำลังมาเดี๋ยวก็ รอบนี้เราจะเน้นเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ อ่ะ อันนี้มา5เอามา2เครื่องก็พอ เกมคอนโซลเอามา เกมคอนโซลมันราคาไม่แพง ผมเอามา5เครื่อง วิดีโอเกมยังไม่จำเป็น ตอนนี้มาสัก โอเค เอามาเครื่องเดียวก่อนละกัน ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเงินแบบผมสั่งของจนเงินเหลือน้อยเนี่ยเผลอแป๊บๆเนี่ยนะ เงินมันก็เพิ่มแบบหลายพันเลยนะครับ เพราะว่าผมมีของหลากหลายอย่างเลยเนาะ Kitchenware ไม่ทราบว่าเอามาเติมหรือยัง หรือว่าเอามาเติมแล้ว แล้วก็ขายหมดไปแล้ว เดี๋ยวนะ อ๋อสงสัยน่าจะยังไม่ได้สั่งมั้ง เอามาเลย มาเยอะๆมาเยอะๆ ของขายดีแล้วต้องสั่งมาเยอะๆนะครับ อุปกรณ์สีรู้สึกว่าตอนนี้จะเหลือแต่ลูกกลิ้งแปรงแล้วก็สีสเปรย์ แต่ถ้าแบบเอาของพวกของพื้นฐานหมดแล้วผมก็จะสั่งพวกเครื่องมือช่างมาลงนะครับ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้จิวเวลรี่ผมว่ายังไม่จำเป็นนะ แต่ผมติดไฟคนละแนวกันคงไม่เป็นไรหรอก จะได้ดูดีนะครับ ผมใช้เป็นบันไดธรรมดานะ ประหยัดนะครับ ไม่ต้องใช้บันไดเลื่อน แต่ผมขอ delete ไฟตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันไปกินบันได ดวงไหน ดวงนี้แหละ เราใส่แบบเล็กๆแทนนะครับ หรือว่าแนวนี้ก็ได้ เนี่ย ไอ้ไฟหลอดเล็กเนี่ยมาราคาเท่ากันให้แสงสว่างเท่ากันนะครับ แต่มันเป็นแบบหลอดเล็กเลยเนาะ งั้นผมใส่แบบนี้ไป โอเค มันจะได้ไม่กินนะครับ ได้ไหม ไม่กินเนาะ โอเคครับ คือลูกน้องเรากลับมาแล้ว ทีนี้เครื่องครัวเราต้องสั่งเพิ่มนะครับ มา เฟอร์นิเจอร์ ไอ้เฟอร์นิเจอร์เล็กอย่างเช่นพวก โซฟา เอ้ยไม่ใช่ armchair อะไรพวกนี้มันราคาถูก อันละ180งั้นเอามา2อันเลย ตังค์เหลือ12บาทครับ เราลูกค้ารีบจ่ายตังค์ครับ เดี๋ยวเงินติดลบขึ้นมานี่ฮาเลยนะ คนนี้จะมาซื้อเขียงแต่เขียงหมด รอแป๊บหนึ่งครับ กำลังสั่ง ดูสิ อันนี้จัดเราซิ่ง เบื่อมากเลยไอ้พวกลูกค้าที่เข้ามาดูเฉยๆนะ วันนี้ซื้อรถบังคับ1คัน ไอ้พวกนี้ก็แค่เข้ามาดูเฉยๆ สรุปซื้ออะไร เอ้า อ๋อซื้ออยู่ ซื้ออยู่ แต่มันไม่ขึ้นนะ นี่อะไรจะซื้อเขียงแต่เขียงหมดทำใจครับทำใจ อันนี้ก็เหมือนกัน เครื่องครัวนี่ขายดีจริงๆ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย สีกระป๋องก็หมด ต้องรอของครับจังหวะนี้ คนนี้ซื้อแผ่นเกมนะครับ นี่ ดูซิคนนี้ซื้ออะไร ซื้อ ไม่ได้ซื้ออะไรนะครับ เข้ามาดูเฉยๆคนนี้ก็เข้ามาดูเฉยๆ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็จะสั่งของ รอบนี้ผมจะปรับปรุงร้านแล้ว โอเค เดี๋ยวค่อยไปดูตอนปรับปรุงร้านเลยละกันนะครับ ช่วงนี้ตังค์เริ่มเยอะนะครับ แต่ว่าของเริ่มขายดีละ เดี๋ยวขอดูลูกน้องแป๊บนึง รถตู้ทำไร กำลังกลับมา โอเค ของนี้ขายดีฮะ แทบไม่ได้มีเวลาปรับปรุงร้านเลย โอเค เดี๋ยวค่อย เอ้ย แทบไม่ได้มีเวลาเติมของเลย นะครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าด้านหน้าเอาเป็นแบบไหนดี ก็ทุกคนอยากให้ผมทำแบบไหนก็ ผมก็ไม่รู้แหละ แต่ผมคิดว่าจะทำเป็นกระจกนะครับ เดี๋ยวปูพื้นให้หมดก่อน เดี๋ยว พื้นมาซะ ปาบ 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 1ทาย 2ทาย 3ทาย 4ทาย งั้นผมใช้เป็น4ทายเลยละกัน ช่วงนี้ของเราขายดีนะครับ เงินไหลมาเทมาเลยทีเดียวนะ รอบนี้สั่งอะไรดี สั่งคอมดีกว่า อยากตั้งแต่ทำร้านมาไม่เคยมีปรินเตอร์วางเลย นะครับ นี่คะแนนของร้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบความแบบ แบบว่ามีลูกค้าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ แบบความหนาแน่นนะครับ ก็5ดาวเต็มเลย แล้วก็เกาะกำบังร้านเราแบบ ร้านเรามาดูแบบอบอุ่นดีนะครับ ดูทึบๆดีนะ มีรั้วรอบขอบชิดก็5ดาวเต็ม แต่ decoration นะครับ ได้มาเศษดาว นะครับ ร้านผมก็ตั้งสีเป็นสีเขียวไว้ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Big D นะครับ โอเค บิว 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 เดี๋ยวผมจะปรับปรุงครั้งใหญ่ โอเค ผมรู้สึกว่าไอเนี้ยมันเกะกะ ไอคลังเอาของลงเนี่ย ผมคิดว่าผมจะย้ายมันเอาไว้ทางนี้นะครับ แล้วเราค่อยซื้อใหม่ เหลือไว้ตรงไหนดี ไว้นี่ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า ไม่ดีไม่ดี ขายทิ้งซะ ก็ซื้อมาไว้ตรงนี้ โอเค ผมย้ายรถไปไว้ตรงนู้นนะครับ โอเค ตรงนี้ผมทำเป็นแบบ ห้องผู้จัดการนะ ตรงนี้ผมจะไปที่นั่งเล่น ผมจะทำให้มันเล็กลง พูดง่ายๆ รื้อ เอาให้มันเหลือแค่นี้พอนะ แล้วผมก็จะกั้นตรงนี้นะครับ ป้าบ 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 นี่เหลือแค่นี้ ตรงนี้ก็จะทำเป็นสวนให้คนมานั่งนะครับ นะ ก็เดี๋ยว ติดตั้งประตู ป้าบ เรียบร้อย ห้องผู้จัดการนะครับ เท่านี้พอ เดี๋ยวขายของก่อน แล้วก็ดูผ่านแบบนี้เลย รอบนี้อะไรดี รอบนี้เอาเครื่องใช้ไฟฟ้าใหญ่มาก็ได้นะ เอามาสัก2เครื่องพอ แล้วรอบนี้ของเล่นเกลี้ยง เสื้อผ้ายังไม่ เสื้อผ้าเรามาเยอะ มาก แต่จริงเอาเครื่องดนตรีมาอยู่นะ แต่ขอทำร้านก่อนดีกว่า เพราะคิดว่าของคนนี้ผมขายทีนึงก็ตังค์เยอะๆเลย นะครับ ก็นี่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตังค์ก็เยอะอยู่นะ ขายของแต่ละทีนะครับ อันนี้ทำเป็น เดี๋ยวผมขอ ออกแบบก่อน ซื้อน้ำพุด้วย แล้วเราจะได้คะแนนความสวยเยอะๆ บึ้ง มีทั้งแบบวางแล้วก็แบบ เอาแบบวางไว้ตรงนี้ แล้วก็แบบแขวน มีอันใหญ่ด้วยนะ อันเล็กก็พอ แคคตัสก็มีนะครับ แต่ร้านเราไม่ได้แนวทะเลทราย มาดูซิ เฮ้ย ดูดี ดูดี ดูคะแนนซิ คะแนน เห็นไหมคะแนน decoration ได้มาเกือบดาวนู่นครับ ต้องตกแต่งให้สวย เห็นรถมาจอดตรงนี้แล้ว ผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับว่าต้องซื้ออะไรเพิ่มบ้าง ถึงจะทำให้จอดรถ ที่จอดรถทำเข้าไปอีกก็ได้นะ อันนี้มูฟไม่ได้ ต้องขายซื้อใหม่อย่างเดียว นี่ เราต้องจัดสรรพื้นที่ให้ดีที่สุดนะครับ โอเค EP นี้เราเน้นตกแต่งร้านนะครับ พวกนั้นเดี๋ยว ค่อยไปจัดการทีหลัง ครับก็ EP นี้เราก็ได้ปรับปรุงร้านต่อจากตอนเริ่มคลิป จากเดิมมาได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาบอกมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ